สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทำนายฝัน Good Dream ก่อนจะเข้าไปทำนายฝันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูนะคะ ทำนายฝันฝันว่า ฝันเห็นแหวนทอง ทำนายว่า หญิงชายใดที่ฝันว่าได้สวมแหวนทอง หรือใส่แหวนเพชร ทายว่าที่เป็นโสดจะได้พบเนื้อคู่ ที่มีเรือนหรือมีครรภ์จะได้บุตรหญิงน่ารัก เป็นศรี หรือมิฉะนั้นก็จะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค เลขนำโชคได้แก่ 09 19 10 109 106 115 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ